เวียดนามเศร้า ความห้าวหายหมด หลังจากวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม แพ้ให้กับสาธารณรัฐเช็ก 3 เซตรวด ในรอบรองชนะเลิศ Challenger Cup 2024 อดไปเนชั่นลีก 2025 และชาวเวียดนามจะว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์และรายละเอียดกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS THAILAND NOW ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวครับฝากกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามแอดมินครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปนี้และ EP ต่อๆไปนะครับ และมุ่งสู่ 50,000 Subscribe ไปด้วยกัน ขอบพระคุณครับ ก็จบไปเลยนะครับสำหรับ Volleyball Challenger Cup 2024 สำหรับรอบรองชนะเลิศนะครับ เป็นทีมชาติเวียดนามครับพบกับสาธารณรัฐเช็ก ซึ่งก็เป็นทางฝั่งของสาธารณรัฐเช็กนะครับ เอาชนะเวียดนามไปได้ในครั้งนี้ 3 เซตรวดครับ 19-25 14-25 และ 19-25 ครับ ก็ทำให้เวียดนามนั้นพลาดโอกาสนะครับไปเล่นเนชั่นลีก 2025 แล้ว ก็ไปชิงอันดับ 3 กับเบลเยียมครับ เพราะเบลเยียมก็แพ้ให้กับเปอร์โตริโก ซึ่งคู่ชิงชนะเลิศนะครับใน Challenger ครับก็คือเปอร์โตริโกกับสาธารณรัฐเช็กนะครับ ถ้าใครชนะครับ ก็จะได้ไปเล่นใน Nation League 2025 ซึ่งครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเวียดนามนั้นพลาดโอกาสไป Nation League เป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามไปพร้อมๆกันครับ อย่างมุมมองแรกครับบอกว่า ดูเหมือนว่าสาธารณรัฐเช็กนั้นจะเล่นดีกว่าฝรั่งเศสนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ เกาหลีแพ้เวียดนาม แต่ฝรั่งเศสชนะ มันยากที่จะพูดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ สาธารณรัฐเช็กเล่นดีมาก แต่เวียดนามวันนี้ก็ถือว่าโอเคทุกคนแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เวียดนามไม่ได้อ่อนแอ แต่คู่แข่งมีผลงานติดอันดับ 16 ของโลก ส่วนเวียดนามอยู่ที่อันดับ 33 ของโลก เล่นลีกต่างประเทศก็น้อย รู้ผลตั้งแต่แรกแล้วว่าเวียดนามคงไปต่อไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ สาธารณรัฐเช็กชนะสาธารณรัฐโดมินิกัน 3-2 เซต ในรอบคัดโอลิมปิกที่ผ่านมา ก็พอเห็นแล้วว่าพวกเขานั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหน ตัวสูงและก็เก่งด้วย เข้าใจได้ว่าเวียดนามเล่นกับทีมระดับแบบนี้อาจจะยาก มุมมองต่อมานะครับ ถ้าเวียดนามเก่งเท่าญี่ปุ่น ก็คงจะมีโอกาส แต่วันนี้เวียดนามก็พยายามมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตอนนี้สีทีเล่นได้น่าเบื่อจริงๆ หลังจากบาดเจ็บ บางทีเธอต้องใช้เวลาพักฟื้น เพื่อให้ฟอร์มกลับมานานกว่านี้ ก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นะครับว่า มันไม่ใช่แค่สีทีที่น่าเบื่อ ขนาดตู้เย็นและคนอื่นๆ ก็เล่นน่าเบื่อเช่นกัน รอเชียร์ใน VDV ต่อ คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้บอกว่า ยังไงสาธารณรัฐเช็กก็เหนือกว่าเวียดนาม ดูจากการป้องกันและอันดับโลก คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า หมดโอกาสไปเนชั่นลีกแล้ว แต่ถ้าเราชนะและได้อันดับ 3 ก็มีโอกาสได้อันดับโลกของเราจะขยับขึ้นมาที่อันดับ 32 ของโลก คอมเมนต์ต่อมานะครับ เวียดนามไม่กล้าสู้และยังคงอ่อนแอ คงไม่มีปีไหนที่เราจะสามารถไปในรายการระดับโลกอย่างเนชั่นลีกได้อีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันนับได้ว่าเวียดนามบล็อกได้ 2 บล็อก และเช็คบล็อกได้ 13 บล็อก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไม่มีอะไรน่าเศร้า เล่นกับทีมท็อป 20 ของโลก พวกเขาเหนือกว่าเรามาก เป็นอะไรที่ดีที่เราได้เล่นกับทีมแบบนี้ และมีเกมที่หลากหลาย ทีมของเราได้เรียนรู้และเก็บประสบการณ์มากยิ่งขึ้น หวังว่าหลังจบทัวร์นาเมนต์นี้ เวียดนามจะฝึกซ้อมและวางแผนมากกว่านี้ มุมมองต่อมานะครับ เชียร์ไม่ดูอันดับและความสามารถ ก่อนหน้านี้หลายคนหวังไปเยอะว่าเวียดนามจะเอาชนะได้ แต่สุดท้ายกลับมาด่านักกีฬา คอมเมนต์ต่อมานะครับ เวียดนามออกนอกเส้นแล้ว จากรับบอลแรกกลายเป็นรับบอลไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ สาธารณรัฐเช็กเล่นดีมาก นักกีฬาทุกคนมีฝีมือ เวียดนามยังคงอ่อนแอ CT ฟอร์มยังไม่กลับมา เสียดายที่ไม่ได้ลองให้วิเทียนและลีทุยลงเล่น คอมเมนต์ต่อมานะครับ เวียดนามถึงจุดสิ้นสุดของโอกาสไป VNL แล้วทุกคน มุมมองต่อมานะครับบอกว่าถ้าเซตที่ 2 มีโอกาสปรับตำแหน่งเร็วกว่านี้ สถานการณ์อาจจะมีแนวโน้มที่ดีมากกว่านี้ ไม่รู้ว่าทำไมเซต1ถึงพังขนาดนี้ และไม่สามารถรับผลคะแนนเซตที่ 2 ได้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ บอลแรกแย่ขนาดนี้จะไปสู้ใครได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คู่ต่อสู้แข็งแกร่งเกินไป เราไม่สามารถเอาชนะมาได้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ แพ้ไม่เป็นไร เพราะพวกเขาแข็งแกร่งกว่าเรามาก บอลแรกก็แย่ CT วันนี้ก็ผิดพลาดเยอะไปหน่อย แต่ยังคงบาดเจ็บและหวังว่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้น มุมมองต่อมานะครับ น่าเบื่อมากที่จะดู คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่ยังคงเป็นความฝันสำหรับเวียดนามต่อไป มุมมองต่อมานะครับ ไม่มีอะไรต้องเสียใจ เพราะเราสู้กับอันดับ 15 ของโลก เราอยู่อันดับ 33 ของโลก สาธารณรัฐเช็กเคยเอาชนะโดมินิกันมาแล้ว ในรอบคัดโอลิมปิก แพ้ก็เป็นเรื่องปกติ ความพ่ายแพ้ถูกทำนายไว้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ขอให้CT กลับมาแข็งแกร่งในทุกส่วนเราก็อุ่นใจแล้วสำหรับเป้าหมายต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ โดยทั่วไปแล้วความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะตัวแทนจากยุโรปอย่างสาธารณรัฐเช็กเป็นตัวบล็อกที่เหนียวและแข็งแกร่งมาก บอลแรกของเรายังอ่อนแอเกินไป ดังนั้นฉันคิดว่าเราจะสามารถผ่านความล้มเหลวครั้งนี้ไปได้ ฉันพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามยังไม่มีความสามารถพอที่จะไปเล่นในเนชั่นลีกหรือในระบบ FIVB คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า มันจบแล้วตอนนี้สำหรับเนชั่นลีก คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนนี้ก็บอกว่า เอเชียไม่สามารถเทียบกับยุโรปได้ พวกเขามีความเร็วและแข็งแกร่งเกินไป ถ้าจะพูดว่าเอเชียไม่สามารถสู้กับยุโรปได้นะครับ ก็ต้องลองมองดูทีมชาติไทยครับ ที่ไทยเรานั้นก็เป็นเอเชียนะที่สู้กับทีมยุโรปแล้วก็ทีมอเมริกาได้ก็เคยเอาชนะอิตาลีเคยเอาชนะบราซิล เคยเอาชนะทีมใหญ่ๆมาแล้วนะครับ หรือว่ามองไประดับสูงกว่านั้นก็คือญี่ปุ่นครับ ซึ่ง VNL ที่ผ่านมาญี่ปุ่นก็สามารถทำผลงานได้อย่างน่าชื่นชมมากๆเลยครับ จนสามารถจบอันดับ 2 นะครับ แพ้อิตาลีในเนชั่นลีกนะครับในรอบชิงชนะเลิศ วันนี้เวียดนามก็แพ้ให้กับสาธารณรัฐเช็กนะครับ 3 เซตรวด ถือว่าเวียดนามยังคงไปไม่ถึงฝันนะครับ คือเนชั่นลีกนั้นเขาจะคัด1ทีมไปเล่นในเนชั่นลีก 2025 นะครับ ซึ่งเวียดนามก็แพ้ให้กับสาธารณรัฐเช็กไปเป็นที่เรียบร้อย ก็พลาดครับสำหรับเนชั่นลีก 2025 ส่วนคู่ที่จะเข้าชิงนะครับ คือเปอร์โตริโกแล้วก็สาธารณรัฐเช็กนะครับ หาก 2 ทีมนี้หากทีมไหนชนะ ก็จะได้เข้าไปเล่นในเนชั่นลีก 2025 นะครับ วันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าเวียดนามได้มีโอกาสเล่นกับทีมระดับท็อป 20 ของโลกนะครับว่าเขาเป็นยังไง ฝีมือยังคงห่างจากพวกเขามากแค่ไหนนะครับ ก็ทำให้ชาวเวียดนามเห็นหลาย ๆ เรื่องครับ ว่าการที่ไทยนั้นแพ้ให้กับทีมยุโรปทีมอื่น ๆ มันไม่ใช่เรื่องที่แปลกเช่นกันกับเวียดนามแพ้ให้กับสาธารณรัฐเช็กในวันนี้ อีกหนึ่งเรื่องครับก็คือ U20 ของไทยครับที่วันนี้แข่งเช่นเดียวกันก็แพ้ให้กับจีน 3 เซตรวดครับ ดูจากฟอร์มการเล่นแล้วก็น่าจะยังคงสู้จีนไม่ได้เลยครับ ไม่ว่าชุดไหนๆจีนเขาก็ยังคงแข็งแกร่ง และดูแล้วน่าจะแข็งแกร่งกว่าไทยมากนะครับ เอาละครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ที่จะอยากพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการแปลคอมเมนต์และเรื่องราวดีๆแบบนี้ใน EP ใหม่ต่อไปสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ